อีเจต้องมานั่งอยู่ตรงนี้มาดูด้วยกัน
Reaction น้องนุนิว ซิงเกิลเดบิวต์ซิงเกิลแรกในชีวิตที่เป็นของตัวเองที่ไม่ใช่ OST OS ใจ cover ใดๆทั้งสิ้น มีอีกตัวหนึ่งปะเนี่ย นี
เอ่อ
อย่ากระตุกนะลูก
นี่แบบ teaser เลยฉากนี้เราเห็นใน teaser แล้ว
เปิดเสียงดังๆไปเลยค่ะ
สวยมาก MV สวย
โอ
โอ้ย
้ ความแอเรียลแอร์ใจ นี่คือเข้าไปในหมอนไง นุนิวเท่ากับหมอน นี่ไงเท่านี้ที่ spoil
อืม
ใช่เลย
ลุคนี้น่ารักเนาะดูดิดูชุดนี้ดิ
เออ กาลาสีกาลาใจ feel แบบว่าชวนฝันนะเนาะโลกแห่งความฝัน ก็ไปคือเป็นซีนในความฝันของแอลลี่
นอนไง
เพราะว่านุนิวเพราะว่านุนิวเป็นหมอนไง
สวยมาก MV ก็สวย
เออ
คือนุนิวก็คือดี
มามีโปโก้2 ขวบค่ะ เฮ้ยเพลงเพอนะ
ติดหูแน่นอน
แล้วคืนนี้ก็คือเป็นคนแพ้สีแบบนี้อยู่แล้วไงสีแบบพาสเทลอย่างนี้อยู่แล้วเออ
ใช่สีเออแบบสวยๆฟุ้ง
คือรู้สึกว่าคิดถูกที่เลือกแอลลี่นะ เพราะว่าแบบ
ๆเคมีมันเข้านะ
ใช่ความตะมุตะมิสองคนอะ เออ ว่าไม่ได้เด้อเพลงดีเด้อ เย
หลายลุคนะ MV เนี้ย็เอ้ยลุคนี้แซ่บลุคนี้แซ่บเซ็กซี่
ด <laughs> เย็ ด เป็นเจ้าชายหิมะเหรอ
มีแบบสีผมออกแนวเทา
ชอบมากความเสื้อตาข่ายตาใจ อ่ะ เมื่อกี้ก็คือ fade จากซีนท้องฟ้ามาสู่อีกซีนหนึ่ง โลกในความฝันนะเนาะ นี่ก็คืออีกชุดหนึ่งชุดที่สี่แล้วนะ
ๆอืม
สี่สี่ห้านะเออสี่ห้าหก
นี่น่าจะเป็น 10ชุดแน่เลยอ่ะ
โอ้ยสี่ห้าหกประมาณห้าหกชุดแล้วนะชุดน้ำตาลนี่ชุดที่ห้าที่หกแล้วนะ
เออนี่มีติด10อยู่นะเกือบ10อยู่นะ
อืม
แต่ MV สวย
ภาพดีภาพสวย ไม่แปลกใจเลยทำไมเฮียซีบอกว่าภาพสวย ไปซ้อมกันไปซ้อม high note กัน ตอนแรกกันนึกว่าซิงเกิลแรกจะมาเป็นแบบเต้นๆนะ แต่ว่าเออแบบเพลงแบบเนี้ยเข้ากับนุนิวกว่า
แต่ใช่แต่สไตล์น้องอะคือไม่ใช่สไตล์เต้นไงน้องอะหมายถึงว่าโทนด้วยนู่นนี่นั่นอะคืออันนี้คือน้องเลย
อืม ใช่ ชอบจังเลยอ่ะ ชอบสีนี้จังเลย
นี่คือแบบลูกอะไรนะลอยอยู่บนท้องเออ
ข้างบนเออ
ลอยอยู่ในทุ่งหญ้าทุ่งดอกไม้
ในความฝันของทุกคนทุกคนต้องได้ลอยไง มันเป็นสีที่เตยแบบชอบมากเลยอ่ะ กูแคปมาขึ้นภาพหน้าจอดีไหม อย่าเพิ่งตื่น อย่าเพิ่งตื่น เอ้า
ไปแล้วนะ
เอลลี่ตื่นแล้วแน่เลย ดาวนี่อ่ะไม่ใช่
หมอนนี่ไงหมอนอิงก็นอนอยู่ในหมอนนี่ไงมีน้องแมวด้วย
เห็นไหมเออ อันนี้คืออะไร ได้กินน้ำนุนิวคือเป็นแมว
อยู่ในน้องแมวว่ะ
<laughs> นุนิวคือเป็นแมวเหรอ
เออ ซีนี้พี่คิดว่าอะไรมะเหมือนNuNewแบบ feel แบบเทพเทวดาอยู่บนสวรรค์มากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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 
feel แบบเหมือนฉันดูหนังจีนที่แบบเขาอยู่หัวแบบ
อันนี้คืออินหนังจีน
ไม่คือแบบสวยไงสีดีแล้วก็มานั่งอยู่บนดวงจันทร์
เออ ทูตเหรอทูตสวรรค์
สวยเพลงดี
หรือว่าจริงๆแล้วนุนิวไม่ได้เป็นหมอแต่นุนิวเป็นจุลายเป็นแมวอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นแมวที่อยู่ น่ารักคือเพลงเหมาะกับน้อง
แต่ ชุดประมาณแบบเกือบ10ชุดได้นะจริง
มาก
แม่เอาจริงปะความ
นี่ MV เนี้ยน่าจะหมดเงินเยอะอยู่นะ ทั้งชุด
กาแล็กซี่อ่ะความ glitter อ่ะ
เออ
tie-in มาแบบสมมติถ้า tie-in คือมามิโปโกะดาวนี่
<laughs> ดีเพลงเหมาะกับน้องเนี่ยคือตัวน้องน้องก่อนที่เพลงจะปล่อยน้องก็พูดในไลฟ์เหมือนกับแฟนคลับอยู่ว่าแบบว่าเพลงเนี้ยเป็นซิงเกิลที่แบบเป็นตัวเองที่สุดเพลงเนี้ยมาจากคำพูดของแฟนคลับที่ชอบบอกว่าNuNewเป็นได้หมดทุกอย่างเลยสวยก็ได้หล่อก็ได้น่ารักก็ได้จะเท่ก็ได้แล้วก็ทุกอย่างคือแบบก็เหมือนน้องก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากมีนิยามหรือคำจำกัดความของตัวเองก็เลยแบบฉันจะเป็นได้หมดทุกอย่างตามที่แฟนคลับต้องการแล้วก็เพลงเราก็รู้แล้วใช่ไหมกลิ่นอายใครเตยพี่ว่าเตยรู้
<laughs> เนี่ย อืม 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 อืม
ฉันว่าแกรู้
ใคร
ปะคน
หมายถึงว่าคนแต่งเหรอ
ใช่พี่ว่ากลิ่นมันออกอยู่แล้ว
พี่แอมเหรอ
ใช่
นั่นไงโอ้โหเหี้ยเอ้ย่
เห็นไหม ใช
ชีแอมแต่งเพลงให้
ใช่คือน้องก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องเป็นพี่แอมเพราะว่าน้องเป็นคนที่ชอบฟังเพลงหลายๆเพลงแล้วตอนแรกก็คือไม่รู้ว่าเพลงที่ตัวเองชอบอ่ะเป็นพี่แอมแต่ง
เออ
พอฟังเป็นหลายๆเพลงก็รู้สึกเอ้ารู้ว่าเป็นพี่แอมแต่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ตัวเองอ่ะเหมือนชอบพี่แอมก็เลยรู้สึกว่าซิงเกิลแรกในชีวิตต้องเป็นพี่แอมเนี่ยแหละมาแต่งให้เพราะเข้ากับตัวน้องที่สุด
ชอบเพลงพี่แอม นี่ก็เลยคิดว่า นี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่า
เออ
นี่ก็ชอบเพลงพี่แอมทุกเพลงเหมือนกันที่แต่งให้แบบพีพีให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนกันเหมือนกัน ไม่ห่วงเรื่องเสียงน้องน้องก็เสียงดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ high note แบบโน่นนี่นั่นแบบเลิศ
เออ
ดังแน่ปังแน่
เออ
เออ
นั่นแหละตามนั้นเพลงต่อไปจะเป็นใครมาดูกันบาย